สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การเรียนรู้ วิจัย บริการวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรมสู่ชุมชน โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับชุมชนบ้านสารภี กับดิฉัน ตัวแทนจากสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับประธานศูนย์การเรียนรู้ค่ะ คุณลุงสุชนสุขเกษม
สวัส
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็อยากทราบที่มาของการก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้นี้ค่ะ
อ๋อก็อ่าจริงๆแล้วที่ที่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยที่สมัยก่อนชาวบ้านต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
หลังจากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยได้เข้ามาบูรณาการร่วมที่นี่ก็ทำให้ชุมชนที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ
อืม อ๋อ ค่ะ แล้วในศูนย์การเรียนรู้เนี่ย เรามีการทำอะไรกันบ้างคะ
ก็จะทำอยู่ด้วยกันสี่เรื่องเรื่องแรกก็เป็นการจัดการสุขภาพชุมชน
ค่ะ
อันที่สองก็การใช้พลังงานทดแทน ที่สามก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องที่สี่ก็แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ทั้งสี่สี่หัวข้อหลักเนี่ยมีอยู่ห้าสิบสองฐาน
อ๋อ แล้วหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราเนี่ยได้เข้ามาจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ร่วมกับคุณลุงแล้วก็ชุมชนนะคะ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ชีวิตชาวบ้านเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ก็จากการที่ราชภัฏสวนสุนันทาเข้ามาเนี่ยทำให้ชุมชนที่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอ่าหนึ่งความเป็นอยู่อ่าการมีรายได้เพิ่มทำให้ชุมชนที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มจากการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะอ่าแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นที่นำกลับเอามาใช้ใหม่
อืม ค่ะ อืม
อ่าอย่างเช่นยาแฝกอย่างเงี้ยก็นำกลับมาเป็นถักกระเป๋าลักษณะนี้
ค่ะ
และโดยเฉพาะน้ำตาลมะพร้าวนะที่ที่ทำให้โดดเด่นขึ้นมาครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วสำหรับศูนย์การเรียนรู้นี้มีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างคะคุณลุง
ก็ตอนนี้ใครจะมาตอนไหนทุกวันไม่มีการปิดเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันห้าโมงเย็น
ค่ะ
เข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ทุกเพศทุกวัยทุกคนเลย
ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กยันแก่ ได้หมด
ค่ะ แล้วนอกจากศูนย์การเรียนรู้ที่นี่แล้วยังมีการขยายผลหรือว่าขยายองค์ความรู้เนี่ยออกไปสู่ศูนย์การเรียนรู้อื่นๆไหม
ก็หลังจากที่ราชภัฏสวนสุนันทามาทำตรงนี้ประสบผลสำเร็จแล้ว ตอนนี้ในนามในนามของประธานศูนย์เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ขยายผลไป ตำบลต่างๆ
อืม
โดยที่ เชิญชวนทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยไปร่วมบูรณาการร่วมในในสถานที่ที่เราพาไป
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขยายผลไปทั้งทั้งอำเภอทั้งจังหวัด แล้วก็กำลังออกสู่ ทั่วประเทศ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วิจัย บริการวิชาการ ด้านพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ที่ขยายผลมาจากศูนย์การเรียนรู้บ้านสารพี ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงอดิศักดิ์ช่วงแย้ม ผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้ ด้านการพัฒนาพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง ก่อนอื่นนะคะ อยากทราบว่าศูนย์การเรียนรู้นี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เสียงศูนย์การเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะประชาชนเขาเอาตรงจุดเนี้ยเป็นที่นัดหมาย แล้วก็มารวมตัวกันเรื่องความรู้เรื่องพลังงานทดแทนครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะคุณลุง
เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ประชาชนได้รับความรู้ แล้วก็นำความรู้เนี่ยกลับไปใช้ในในที่บ้านในครัวเรือน แล้วก็สู่ชุมชนอื่นด้วย ครับ
ค่ะ แล้วในศูนย์การเรียนรู้นี้มีการทำอะไรกันบ้างคะ
ในศูนย์การเรียนรู้นี่เราประกอบด้วยสี่ฐานที่เราเรียนรู้
ค่ะ
ฐานแรกก็คือพลังงานโซลาร์เซลล์ ฐานที่สองก็คือเตาเผา เผาถ่านไร้มลภาวะ ฐานที่สามก็คือบ่อแก๊สชีวภาพ
ค่ะ
นะครับบ่อฐานที่สี่ก็คือฐานเศรษฐกิจพอเพียง เช่นมีพืชสมุนไพรและก็ผักสวนครัวครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ที่สะท้อนวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากับตลาดน้ำบางน้อยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดการศูนย์การศึกษาเรียนรู้เพื่อการพัฒนาวิถีชีวิตชุมชนค่ะ คุณพี่ลาวัลย์เชิดชู
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็อยากทราบวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะ
จริงๆ ตรงเนี้ยตลาดน้ำเนี่ยมันเป็นตลาดเก่าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
มันเมื่อแล้วเราก็มาก่อตั้งกันขึ้นมาใหม่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตลาดน้ำยังไงบ้างคะ
ทางทางมหาลัยเนี่ยเข้ามาให้ให้เราให้เรายึดหลักของวิถีชีวิตชุมชนไว้นะคะ
อืมค่ะ
ให้ให้เราคงสภาพของวิถีชุมชนไว้ให้ให้คงอยู่คู่กับชุมชนนะคะ มาจัดระบบระเบียบให้เราให้ให้การให้ให้มันเป็นการรวมกลุ่มที่ที่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้ว
เออ
ชุมชนมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
คือมันก็มีการเป็นรูปธรรมขึ้นนะคะ ด้วยด้วยความที่ตอนแรกอะทางชุมชนก็จะเป็นคนละทิศคนละทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางมหาลัยเนี่ยก็เข้ามาให้เราเนี่ยรู้จะให้เราคงอนุรักษ์วิถีชุมชน เราเป็นอย่างไรให้เราเป็นอย่างนั้นให้คงสภาพอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มาสอนกันว่าเออการที่จะทำให้เรามีมูลค่าขึ้นมาแต่ไม่ไม่ทิ้งในการ
ค่ะ
อาชีพเดิมๆของเราวิถีชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ
ลักษณะนะคะ
แล้วเอกลักษณ์สำคัญเลยของตลาดน้ำบางน้อยคืออะไรคะ
เอกลักษณ์สำคัญของตลาดน้ำบางน้อยนะคะ ก็มีพิพิธภัณฑ์ตั้งเซียมฮะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวผัดปลาทูโบราณข้าวผัดปลาทูโบราณเนี่ยคือการใช้มันเป็นอาอาหารของวิถีชุมชนจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำแล้วก็มีโรตีแต้จิ๋วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นอาหารที่ดั้งเดิมของคนเชื้อสายจีนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาทำในชีวิตประจำวันแล้วก็เอามาขายในตลาดน้ำเนี่ยค่ะ
สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้กำหนดนโยบายในการเปิดพื้นที่ให้กับชุมชน ในการที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นศูนย์การวิจัย บริการวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยี นวัตกรรมสู่ชุมชน สู่สังคม ในการนี้ก็มีผลงานที่เกิดจากงานวิจัย งานบริการวิชาการ ไปบูรณาการให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ได้มี โดยใช้หลักการทางด้านอย่างเช่น ด้านปรัชญาทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ก็ยังมี การกำหนดนโยบายให้ชุมชนได้มีการใช้พลังงานทดแทน หรือในชุมชนบางแห่งก็พัฒนาให้มีรายได้เสริม หรือมีความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนได้สามารถเข้ามาใช้บริการ ในลักษณะของไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ และยังเป็นพื้นฐานให้กับการต่อยอดในด้านของการพัฒนาอาชีพต่างๆ ให้กับชุมชน พัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ ให้มีรายได้เสริม ยกระดับอาชีพ ยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชนให้ให้ดีขึ้น และยังเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนสู่งานวิจัย และทำให้ชุมชนนักศึกษาครูบาอาจารย์ได้มีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถที่จะเข้ากับ นำทฤษฎีต่างๆมาใช้ในการที่จะทำให้การเรียนการสอนบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์และบูรณาการสิ่งต่างเข้าด้วยกันนะคะ